ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะอยู่กับรายการ FCK ROCKER นะฮะกับเกม เจ้าหญิงมรณะกับการเล่นซ่อนหานั่นเองนะครับ เป็นเกมในเฟซนะครับเป็นเกมเว็บใครสนใจใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะมาเล่นได้นะครับ ก็เริ่มเกมเลยนะฮะ
บอกฉันได้หรือเปล่าฉันไม่เข้าใจ
อาจจะ เพลงนี้มัน ในเรื่องปอบตกเกียวนี่หว่า
ข้างใน
ภาษาไทยด้วยติดลิขสิทธิ์ป่าวะเนี่ยอุ้ยดัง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 ว่ะดัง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 
ข้างในจริงๆคือใคร
เบาแป๊บ นะเสียงมันดังนะครับ
สักสิ่งเหลือตัวคน
ก็เขาต้องขอโทษจริงๆที่ห่างหายกันไม่นานนะครับเพราะว่ามีปัญหาหลายอย่างนะคอมเสียบ้างเป็นหวัดโปรแกรมอัดนู่นนี่นั่นนะต้องขออภัยจริงนะอันนี้จะมาอัดคลิปให้ channel ไม่ว่าแล้วนะต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็เริ่มเลยนะฮะสวัสดีเจ้าหญิงมรณะเองนะวันนี้ฉันมีเกมมาให้พวกเธอเล่นอีกแล้วล่ะเป็นเกมซ่อนหาที่เดิมพันด้วยชีวิตเริ่มเลยแล้วกันนะ มากูกำลังคิดเลยว่าจะเจอลิเซ่ไหมเนี่ยไม่เจอแล้วฮะลิเซ่เจอคนนี้เทนเนี่ยโอ้โห สุดยอดจริงโฮชินี่คือตัวแทนของเธอเธออย่าต้องรอดไปจากที่นี่ให้ได้เอาล่ะขอให้รอดนะ หน้าพระจันทร์โฮชิที่นี่ที่ไหนกันนะ แหมเพลงมันเข้าจริงๆครับ จริงมาแล้วนะสวัสดีตื่นแล้วสินะชื่อของเธอคือโฮชิเธอต้องเล่นเกมของฉันกับคนอื่นอีก50คนเธอต้องหลบจากคนที่เป็นนักฆ่าของฉัน อย่างมาแล้วนะ เอาล่ะเริ่มได้ขอให้ปลอดภัยนะ <laughs> โฮชิเดี๋ยวสิเธอเป็นใครน่ะนี่มันเกมอะไรกันแล้วฉันเกี่ยวอะไร นะครับ น้ำมูกไหลนะฮะเป็นหวัดอยู่นะตอนนี้ผู้เล่นหนึ่งนี่เกมนี้น่ะมันล้อเล่นกันหรือเปล่าที่บอกว่าต้องมีคนตายน่ะ ไหน ผู้เล่นสองคงจะไม่มีคนฆ่าเราจริงหรอกนั่งรอที่นี่เฉยๆดีกว่ามึงคิดอย่างนั้นเหรอ ในขณะที่ผู้เล่นส่วนหนึ่งตัดสินใจนั่งรอเฉยๆคนอีกส่วนก็ตัดสินใจไปแอบ เธอล่ะจะเอายังไงแอบยังไม่แอบรอดูแลเราคิดก่อน เอาอะไรดีวะ แอบดี ไม่รอดค่ะเสียใจด้วยคุณเลือกผิดซะแล้วประมาณนิดเดียวก็ถึงตายนะคะเสียใจด้วยเล่นใหม่แล้วกันสัตว์ โน หลอดเล่นใหม่เล่นใหม่ไม่ได้ไม่ได้ ทำไมเสียงเพลงตอนจบมันเศร้าจังวะ ไม่สำเร็จลองใหม่อีกครั้ง จะเล่นใหม่ ยกเลิกไป ช่างแม่งค่อยไปลบในเฟซก็ได้ครับ อะไรวะกูเนี่ยนะไม่รอด ตัดสินใจพลาดไปนิดเดียวไม่อ่านอันนี้ไม่อ่านแล้วนะครับอ่านแล้วไอ้สัตว์ ถึงไหนวะคิดอ่านถึงไหนวะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลื่อนเลื่อน ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ยังไม่แอบรอดูลาดราวก่อนดีกว่าครับ เล่นส่วนมากที่ไปแอบก่อนโดนฆ่าไปเกินครึ่งคุณคิดว่าถ้าอยู่ที่นี่นานไปอาจจะโดนฆ่าจึงรีบหนีไปห้องอื่น มีคนชวนคุณไปเป็นกลุ่มคนแรกนักเรียนสาวม.ปลายคนที่สองหนุ่มแว่นปีสองคนที่สามเด็กประถมฮะมึงยังเอาเด็กประถมมาเล่นด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห คุณจะไปกับพวกเขาไหม หลายหัวดีกว่าหัวเดียว ไปดิเหี้ยอ่ะ ฟักอยู่ครับ ไรวะ โอ้หัวเดียวดิหัวมีหลายหัวเดียวหัวเดียวครับนี่คือที่มาของคำว่า อะไรวะ หัวเดียวเอ้ยหนึ่งคนหัวหายสองคนเพื่อนตายหลายๆคนแม่งก็ตายเหมือนกันครับ แต่ผมรอดนะเอ้ยไม่รอดว่ะ <laughs> อี กูพาไปสองรอบอะนะ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวโดนหันหลัง13คือจำนวนคนที่เหลือในตอนนี้โอ้โหจาก50เหลือ13สุดยอดจริงๆ ผู้คนส่วนมากโดนนักฆ่าจัดการไปแล้วคนที่หลบมาได้ส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นที่ละทิ้งเพื่อนของตัวเองเพื่อให้ตัวเองรอดความเห็นแก่ตัวคือปีศาจของเกมนี้เย็ดโด ห้องอาหารอะไรไปหลบที่ไหนดีห้องอาหารห้องนอนห้องอาหารห้องนอน ห้องอาหารดีกว่าเยสถูกเลยโมชินี่มันเรื่องบ้าอะไรกันนะฉันต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ทำไมห้องอาหารมึงอยู่ตรงวะ ตึกตึกเฮ้ย เสียงคนเดินมาทำให้โฮชิต้องสะดุ้งรีบหาที่แอบเร็ว แล้วมันก็ให้กูเลือกแหละว่าแล้วไปแอบที่ไหนดี ต้องคิดดีๆแล้วกูหลังม่าน ใต้ผ้าปูโต๊ะอาหารหลังเสาหลังกระถางต้นไม้ใต้ผ้าปูโต๊ะอาหารเหรอ หลังม่านนี่ เพลงตอนจบนี่เศร้าจริงๆครับ สุดยอดจริงเล่นเอาผมขนตูดลุกเลยนะจะบอกให้ ไอสัตว์มันก็เลิกยากไปไหนวะ กดยิกยิกครับ ยังไม่แอบดูด้านลาวครับจำได้สัตว์ นี่หลายหัวไม่เอาแล้วเดี๋ยวกูตายห้องอาหาร อันนี้ตัวเลือกมันเยอะ มันกดดันด้วยกูฟังเพลงเยอะกันไปแล้วปิดแป๊บ ใต้ประตูหลังเสาหลังกระถางต้นไม้ ไอ้ สัตว์ มึงให้กูแอบที่ไหนแหละแม่โจ้ ให้กูแอบหลังเสาเหรอ กูก็ไอ้นี่ก็บอกฉันยังเลยเนี่ยจะตบแม่งเลยนี่ ไอ้สัตว์ กูตายกี่รอบแล้วเนี่ย เฮ้ เดี๋ยวกูปัดไปห้องนอนแม่งเลยสัตว์ไอ้ ตึกตึกเสียงคนเดินมา หลังเสาก็ไม่รอด กูว่านะ กูต้องแอบหลังกระถางต้นไม้จริงๆใช่ไหม โอ้ยไม่สบายแหละ ไอสัตว์ทำไมหน้า
ฉันได้หรือเปล่าฉัน
เอ๋
เข้าใจ
กล้าทำร้ายผู้หญิงตาดำๆไอ้สัตว์ เอ๋
จากเปลือกที่เธอ
โอ้ย
ข้างในจริงๆคือใคร
ไปห้องนอนดีไหม ห้องอาหารก่อนดีกว่าเผื่ออีกตัวเรื่องนึงมันใช้ได้นะครับ
ตัวคนเดียวโลกเดิม
น่ะไอ้เหี้ย นักฆ่าเดินเข้ามาในห้องสำรวจสักพักและออกไปโดยไม่สงสัย โฮชินึกว่าจะโดนจับได้ซะแล้วสิไปห้องสมุดต่อดีกว่า โอ้โห สวยยอดเลยที่นี่จะมีคนอยู่ไหมนะ ก็ว่าไม่มีหรอกมั้งตึกตึกมาแล้วไอสัตว์ เสียงอะไรกันนะกูต้องเลือกใช่ไหม ไม่มีชื่อขอโทษค่ะผู้หญิงแน่เลยโฮชิเธอเป็นใครน่ะ ฮิซิกิเหรอ เยโดน่ารักเหมือนกันเนี่ยนะหนูชื่ออิซิกิค่ะหนูก็เป็นคนที่โดนเชิญมาเช่นกันค่ะปฐมชัวร์ โฮชิงั้นเหรออ๋องั้นเหรอฉันชื่อโฮชิ อิซิกิถ้าไม่ว่าอะไรหนูขอตามคุณไปได้ไหมคะ เดได้กูเลือกถูกเจอโฮชิได้สิไม่มีปัญหา เราเป็นคนจิตใจดีครับ อิซึกิขอบคุณนะคะ ตึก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 เสียงคนกำลังเดินผ่านมาจะแอบดีที่ไหนดี ให้กูเลือกแล้วนั่นกูว่าและไอ้สัตว์ ใต้บันได ใต้โต๊ะบนชั้นหนังสือหลังชั้นหนังสือ ไอ้ โอ้ย โอ้ย ตอนนี้ตาสุดท้ายนะไอ้สัตว์ถ้ากูเล่นไม่ผ่านนะ กูไม่เล่นเลยนะ
บอกฉันได้หรือเปล่าฉันไม่เข้าใจตัวตน
พี่ มันจะเล่นยากเลยขนาดนี้
จากเปลือกที่เธอได้เห็น
เฮ้ย เดี๋ยวกูปัดไปห้องนอนแม่งเลยแม่โจ้ หลังกระถางต้นไม้
ตัวคนเดียวโลก
ตึกตึกอีกแล้วกดรัวๆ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 ไอ้สิไม่มีปัญหานะครับ
มีโอกาส
นี่มันต้องแอบบน ใต้บันไดนั่นกูว่าแล้ว ถ้ามึงจะบอกทางเข้าให้กูสักนิดนะกูจะได้ไม่สงสัยเลยถ้าเข้ามาแล้วมันเห็นว่า นะ ไอ้นี่ก็บอกช้างจังสงสัยกูอินกับเพลงเกินไปแล้วปิดก่อน เดี๋ยวแม่งไอ้นั่น เพลงนี่ทำเราหลอนได้ทุกครั้งนะอย่า ไอ้นี่มันให้เพลงมันมาให้เราเพื่อให้เราตัดสินใจไม่ดีนะไปห้องนอนดีกว่าไหมให้ไม่เอาเดี๋ยวห้องหาได้ดีสุดแหละ หลังกระถางต้นไม้ครับ ทำไมตัวเลือกมันเยอะอย่างนี้กูเลือกอะไรไปบ้างนะ เฮ้ยกดไม่มีปัญหาไอสัตว์เอ้ย หลังชั้นหนังสือคุณเลือกบนหลังคุณเลือกหลังชั้น แล้วใต้โต๊ะ ใต้โต๊ะละกันไอสัตว์ ไอ้เหี้ยใต้โต๊ะกูไม่รอเลย สัตว์ไอ้ นี่ก็ต้องเลือกบนชั้นหนังสือจริงๆใช่ไหม
หรือเปล่าฉันไม่เข้าใจ
กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมกูแพ้เนี่ยสัตว์ นี่ เพลงพากูหลอนจริงเลยเดี๋ยวไข้กูขึ้น ห้องนอนห้องอาหารห้องอาหารดิ รอใครตัดริบบิ้นไว้สัตว์หลังเสาหลังกระถางต้นไม้ดิ โอ้ยเร็วๆถ้ากูเล่นไปไกลมากกว่านี้แล้วกูเสือกกดผิดนี่โอ้โหผมนี่ แทบร้องไห้เลยเนี่ย บนชั้นหนังสือตึกๆและข้าคนนั้นกำลังเดินสำรวจห้องแต่ทันใดนั้นก็เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นเกิดอะไรหรือฮิสกิอ่ะไม่นะ ฮิสกิถูกเจอเธอกำลังจะโดนฆ่าคุณจะทำยังไงหนีดิสัตว์ เข้าไปช่วยสิถามได้ไม่ดีกว่าเราไม่มีทางสู้แน่ได้นี่วิ่งหนีออกไปจากห้องโดยเร็วแน่นอนนะครับ เธอรีบวิ่งหนีออกมาจากห้องสมุดและทันใดนั้นก็มีเสียงประกาศจากลำโพงเกิดขึ้นเจ้าหญิงมรณะขอแสดงความยินดีกับพวกเธอนะที่รอดมาได้คนที่รอดมาได้นั้นฉันขอให้พวกเธอมาที่ห้องที่พวกเธออยู่ตอนแรกนะไม่ต้องกลัวนี่นะไม่ใช่กับดักหรอก ก็ต้องลองไม่ก็ต้องลองไปดูสิครับ เปิดเพลงได้ละกูได้มาไกลละ
จากเปลือกที่เธอได้
ขอแสดงความยินดีกับคนที่รอดมาได้นะต่อไปนี้เป็นเกมเลือกพวกเราจะต้องเลือกของ3อย่างที่ฉันกำหนดให้ในแต่ละห้อง มีทั้งหมด5ของ5ข้อ ถ้าเลือกผิดทุกอย่างจะจบถ้าเลือกถูกเธอจะรอด ไอ้สัส กูต้องเลือกใช่ไหมเริ่มอย่าเริ่มเล่นกันเลยแล้วกันก็ไอ้โชคร้ายนะไอ้สัตว์อ้อยกูโชคร้ายแล้วกูยังเลือกไม่ผ่านเลยเมื่อกี้โอ้โหเสียงเพลงเปลี่ยนอีก เลือกกุญแจ กุญแจสีม่วงกุญแจสีแดงกุญแจสีขาว โอ้ยมึงมีคำใบ้กูไหม ปิดเสียงเพลงก่อนจัดเซฟก่อนดีไหมวะเอาไงดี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  มันวิปริตใช่ไหมเอาสีแดงแล้วกัน เลือกผิดแล้วนะเสียใจด้วยค่ะคำตอบที่เธอเลือกนะผิดเริ่มเล่นใหม่แล้วกันไอ้ แล้วมึงจะให้กูเอาสีอะไรว่ามึงซาดิสมึงก็สีแดงอีกแม่โจ ไอ้ขวยไอ้ ต้องเล่นใหม่เลยเห็นไหม นี่ก็บอกช้างจังเลยแต่ไม่ได้รู้คำตอบไปไกลแล้วนะครับ เอาไหนวะเอาเฮียกูลืมนี่ดูลาดราวก่อนนะครับ เอานี้ใช่จำได้ ห้องอาหารห้องอาหาร อันไหนที่เป็นไปไม่ได้นะฮะมันต้องเป็นไปได้นะสำหรับเกมนี้ว่างั้นนะ ไอสัตว์เมื่อกี้กูเลือกสีแดงเสือกผิดไอสัตว์คนซาดิสมึงชอบสีแดงไม่เหรอ อันนี้ไป เมื่อกี้กูเลือกไหนวะมันชั้นหนังสือ เอาไปช่วยสิ ช่วยทำไมหนีครับเอาชีวิตรอดไปกับยอดดีครับ ไปสิครับ ไม่อ่านไม่อ่านกูไม่อ่านสัตว์ สีอะไรดีวะ ต้องสีขาวดิเสียใจด้วยโอเคค่ะกู ไอสัตว์เอ้ยมึงจะให้กูเลือกยังไงล่ะ นี่มันดวงล้วนๆเลยเนี่ยเอาจริง
ฉันไม่เข้าใจ
ไอสัตว์ดวงใครไม่ดีนี่มึงเกียมตายได้เลยเนี่ย
จากเปลือกที่เธอได้เห็น ข้างในจริงๆคือใคร
ถามจริงนะใครสร้างวะไอสัตว์อย่าให้กูรู้นะ กูตบแม่งเลยสร้างไม่มีเหตุผลแล้วซะเลย หรือกูไม่เข้าใจวะ สร้างแม่งนะ รีบรีบรีบเล่นให้จบๆแบบ บนชั้นหนังสือนะกูเฟล20กว่ารอบได้ละมั้งเนี่ย เอ้ยกูเกือบไปกดแล้วไงหนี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 ไปสิ แล้วสีม่วงสีเดียวแล้วสัตว์เลือกขวดยาอ้ายเอา พี่มันมี save ไหมมันมีจุด save ให้กูไหมโอ้โหเพลงมึง ไม่ช่วยอะไรดีขึ้นในสถานการณ์คับขันแบบนี้เลยนะ ขวดยาสีเหลืองขวดยาสีน้ำเงินก็ขวดยาสีแดง <coughs> มีคำใบ้กูไหม ตอนหลังนี่ไม่มีอะไรบอกก่อนเลยนะคะมาถึงก็สุ่มเลยอ่ะใช่ใช่กูพูดถูก ตายแล้วเกมมันยากหรือเรากากตายบ่อย ไอเนี่ยไอคนไหนวะคนเนี้ยพูดถูกไอ้เหี้ยมึงให้กูสุ่มอะไรเนี่ยมึงอ๋อ ไอสัตว์ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนี่ย เดี๋ยวกูเลือกเลยดีวะ นี่ครับเราต้องใช้เทคนิคนี้ครับใช้กันมาทั่วบ้านทั่วเมืองเลยครับ1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก4 5 6จิ้งจกยัดไส้ I am Jerry จักกะจี้หัวใจ I am ตกบนไดเพราะไอหมาตัวนี้ สีแดงอ่ะ เมื่อกี้กูกดสีแดงนะกูผิดอีกนี่ เฮ้ยถูกเว้ยเฮ้ยเป็นไปได้ สุดยอดจริง เรื่องแมว แมวขาวแมวดำแมวผี 1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก4 5 6จิ้งจกยัดไส้ I am Jerry จักรจี้หัวใจ I am ตกบนไดเพราะไอหมาตัวนี้แมวขาวมันคิดดีเหรอเจ้าดีไหมวะ กุญแจสีม่วงแมวสีแดง เอ้ยเมื่อกี้แมวสีแดงไหมเออแมวสีแดงเอ้ยยาสีแดง เลือกแมวม่วงแดงเหรอ ม่วงแดง ม่วงแดง มันตัดกับสีขาวเหรอ ม่วงแดง มันต้องสีดำดิ แล้วมันมีผีมาให้นี่ แมวผีไม่มีในโลกกูจะเลือกแมวดำ เป็นไงถูกด้วยโอ้โหกูทำได้ไงวะเนี่ยถ้ากูผิดตอนนี้กูร้องไห้เลยจริงๆเลือกเข็มมา เอาเข็มอะไรดีวะสัตว์ เข็มสีขาวเข็มสีม่วงเข็มสีน้ำตาลนะ ม่วง ม่วง อะไรวะม่วงแดง ม่วงแดงเมื่อกี้อะไรวะ ดำม่วงแดงดำใช่ไหม ม่วงแดงดำเหรอ มัน เข้มสี เข็มสีขาวเหรอ ม่วงแดงดำเหรอเข็มสีม่วงเข็มสีน้ำตาล ม่วงแดงดำม่วงแดงดำเหรอมันมีกี่ตัวเลือกมี5ข้อใช่ไหม เรามาข้อที่4แล้วม่วงแดงดำม่วงแดงดำม่วงแดงดำพระเจ้าโปรดช่วยลูกทีเถอะ อะไรวะ ขวาร้ายซ้ายดี น้ำตาลก็ได้วะเสือกถูกอีกโอ้โห เลือกสีตา <laughs> ข้อสุดท้ายแล้วก็เอาอะไรดีวะ เฮ้ย ม่วงแดงดำน้ำตาล มาสุดท้ายเหลืองฟ้าชมพู ว่ามึงตายแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว เกมซาดิสแบบนี้ ถ้ามีตาสีเหลืองมา ต้องนึกถึงคุรุมิเออใช่ใช่ แล้วถ้าเป็นสีชมพูก็ต้องนึกถึงไอ้เรื่องนั้นอะอะไรวะไอ้ยูโนะเออ ไอ้สาวซาดิสส่วนตาสีฟ้านี่ นึกถึงใครดีวะไอ้สัตว์ เอสเดเดี๋ยวไม่ใช่ดิ เอาใครดีวะแม่งซาดิสสัสๆอะ ต้องเอาไอ้เมียยุกกี้อยู่แล้ว มันจะใช่เหรอวะ มันจะคิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอ หรือจะกูเอาสีเหลืองดีวะ ไอ้ ชมพูกัน เฮ้ยถูกด้วยสุดยอดยินดีด้วยที่เลือกถูกทั้งหมดแล้วก็นะฉันมีคำถามสุดท้ายถ้าพวกเธอความจำดีก็น่าจะจำได้นะเอาล่ะไปสู่คำถามเลย คำถามที่ฉันให้เลือกตั้งแต่ข้อ1ถึง5เรียงสีมาสิกูว่าแล้วกูจำได้ม่วงแดง แดงดำน้ำตาลชมพูเว้ย คุณรอดจากเกมนี้ยินดีด้วยนะที่รอดมาได้ว่าแต่ถ้าเกมนี้สนุกชวนเชิญเพื่อนมาเล่นแสดงความคิดเห็นแล้วก็โหวตให้ด้วยล่ะไม่งั้นจะโดนเจ้าหญิงพ่นล่ะนะฮ่าฮ่าฮ่า bye bye ไอสัตว์ไอ้กว่าจะผ่านไอ้เหี้ยโคตรยากเลยแม่โจ กูผ่านแล้ว เย้อ้าว แชร์ครั้งนี้นี่กูผ่านมึงไม่ให้กูแชร์อ่ะ กูเล่นน้ำตาแทบไหล ไอ้สัส ผ่านแล้วเว้ยเหี้ยกว่าจะผ่านได้แม่โจ กว่าจะผ่านได้ต้องแชร์ลงเฟซ แม่งยากจริงอะไรจริงเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะไปลองเล่นดูแต่ผม spoil ไปแล้วล่ะ ยังไงแม่งก็คงเล่นกันได้แล้วล่ะผ่านแล้วเว้ย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะฮะขอบคุณรับชมครับสวัสดีครับ